นี่ถ่ายวีโอ จวนฮาร่า
นี่ดูเว้ยไข่ดาวเจอันนี้ทำเหมือนมากเลยนะ
เนี่ยของปลอมอ่ะ
ของปลอมนี่ไข่ดาวเจ
เออเออที่ที่ร้านบุญเลิศมีขาย
ของจีนป่ะ
บุญเลิศมีเหรอ
ไม่จากจีนป่ะ
นี่เขาบอกว่าสั่งก่อนได้ก่อนส่งตามลำดับ
ไหนเขาดูอ่าถ่ายถ่ายไข่ปลอม
เขาเขา เขาสั่งเขาเขาเขาทอดไว้
อันนี้ไข่ปลอมนะครับ
หรือว่าเขาจะใส่ถาดไว้
เออน่ากินไว้ไข่ปลอม
เหมือนเลยแหละ
อืม
ส่วนมากมันมันไม่เป็นมันเป็นแครอท
มาจากจีนเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ที่ไทยนี่แหละ
ทำจากพืชโอ้ยเดี๋ยวนี้คนไทยทำเหมือนเลย
เออ
พีเอสคนไทยทำเหมือน
ทำเหมือนใช่ไหม
เออเนี่ย
แต่มีโปรตีนดี
แต่แต่ผมชอบกินนี่นะ ชอบกินไอ้ไอ้ไส้กรอกอีสานอ่ะ อ่ามันมีรสชาติดีอ่ะ
ไส้กรอกอีสานนี่ของ
นี่ร้านร้านดาวเหมือนเลยร้านดาวอ่ะ
อ่านั่นนะไส้กรอกอีสานน่ะ
ของบริษัทอะไรไม่รู้ของบริษัทอะไรไม่รู้
ของ ของไทยนี่แหละแต่ทำจากนู่นทำทางอีสานนู่นทำลอยอุดรเขามีโรงงานที่อุดร
ไอ้ร้อยเอ็ดก็มีเคยไปเที่ยว
เออก็นั่นแหละนั่นแหละอุดรร้อยเอ็ดนั่นแหละ ทั้งนั้นเขาจะเรียกว่าไส้กรอกอีสานก็เขาทำทางนู้นอ่ะ
โอ้เนี่ยเหมือนเลยแม่
กินเบอร์กินเฮอร์บาไลฟ์
มีมีทั้งไก่มีทั้งอะไร
อืม
เฮอร์บาไลฟ์ กินเฮอร์บาไลฟ์
อืม อันนี้ยัง
ซื้อสองแถมหนึ่ง
เดี๋ยวนะ พอนี่มันก็เต็มอีกถ่ายนิดเดียวก็พอแล้ว
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
เอาเลย
หนึ่งนาทีกว่าเอง action เต็มที่ action เต็มที่
แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ ส่งมาด้วยนะ
นี่ถ่ายตัวเองไหมยกตอนยก
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ เออพีเอสนั่งมังนี่ดิ
นี่ขนมปังไส้กรอกเจก็มีนะ
อ่า เออ ใช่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 
ไส้กรอกว่ะ
ไส้กรอกกันนั่นไง
ไส้กรอกเจใส่ขนมปังไง
ไม่ไม่ไม่อะไรเขาเรียกฮอทดอก
ฮอทดอกฮอทดอก
อืมฮอทดอก
ฮอทดอก
เนี่ยทำใหม่ๆร้อนๆเลยเนี่ยโอ้โห
โอเคขายที่ไหน
ทีนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวต้องดูร้านมันอยู่ไหนมันบอกว่าจัดส่ง
เจ๊ป่ะ
Delivery
เจ๊ป่ะ
เอ
เฮ้ยที่นู่นน่ะ ไอ้ร้านร้านเจที่ที่บางแสนน่ะ
อ๋อ